สวัสดีครับผม คลิปนี้ขอใช้เวลาสั้นๆ เพื่อคลายข้อสงสัยของคนที่ปลูกไผ่หรือ เริ่มปลูกไผ่หรือกำลังคิดจะปลูกไผ่นะครับ กับคำถามที่ว่าเราจะตัดต้นแม่เก่าหรือตอแม่เก่าออกช่วงไหน วิธีนี้ใช้ได้ทั้งไผ่ที่ปลูกจากกิ่งและปลูกจากเหง้านะครับ การที่เราจะตัดลำเก่าออกหรือตัดต้นตอเก่าออกเนี่ย มีข้อสังเกตอยู่อย่างเดียวคือ ตาหน่อทั้งสองข้างถูกใช้งานไปแล้ว ผมยกตัวอย่างไผ่ซางหม่นกอนี้นะครับ ไผ่กอนี้อายุแค่ 7 เดือน อันนี้คือปลูกจากเหง้านะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหง้าที่ผมขุดมาปลูก ไผ่จะออกหน่อจากตาหน่อด้านข้าง ซึ่งไผ่เหง้านี้เนี่ย ได้ออกหน่อทั้งสองข้างก็คือตาหน่อสองข้างเนี่ยถูกใช้งานไปแล้วนะครับ มีหน่อไม้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ หลักสังเกตง่ายๆก็คือหน่อไม้ที่ออกจากตาหน่อของเหง้านี้ทั้งสองข้างเนี่ยต้องมีใบกลางก่อนนะครับ สังเกตกอนี้ จะเห็นว่า มันมีใบกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแสดงว่า สองลำนี้ที่อยู่ข้างๆเนี่ย เขามีรากที่จะหาอาหารเองได้แล้วสมบูรณ์แล้วนะครับ ยอดกลางแล้วนะครับ แต่ถ้ายอดยังเป็นหน่อไม้อยู่ หรือใบยังไม่กลางเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ฝ่อทันทีกรณีผมก็จะจัดการตัดเอาต้นตอเก่าออก เอาเหง้าที่ขุดออก ตัดให้เสมอดินเลย จะใช้อะไรก็ได้นะครับ ใช้เลื่อยใช้มีดก็ได้ ตัดให้เสมอดินเลย ถ้าถามว่าเราไม่จำเป็นต้องตัดได้ไหม ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าการตัดเนี่ยมันจะทำให้ลำลูกสองลำด้านข้างเนี่ยออกหน่อไว ถ้าเราไม่ตัดเลยเนี่ย ธาตุอาหารก็จะถูกนำมาเลี้ยงต้นตอเก่าอยู่นะครับ ซึ่งเป็นการสูญเสียโดยไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าตาหน่อเนี่ยถูกใช้งานไปแล้วนะครับ ก็คือมีหน่อไม้โผล่ออกมาแล้ว เขามีลูกแล้ว เราควรตัดทิ้งนะครับ ยิ่งสวนไหนที่จะทำนอกฤดู โดยเฉพาะโซนนี้แหละผมจะทำให้ออกนอกฤดู ผมก็ต้องมีการบริหารจัดการกอ ก็คือถ้าเห็นใบกลางในลักษณะนี้ก็ตัดออกตามคลิปนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะปลูกด้วยเหง้าหรือกิ่งตอนก็ทำเหมือนกัน ถ้าเราไม่ตัดเลย อย่างที่บอกไปมันจะออกหน่อช้านะครับ ยิ่งถ้าเราตัดยิ่งเรามีการ บริหารจัดการกอมีการแต่งกิ่งสางกอเนี่ยไผ่ก็จะออกหน่อไว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ไผ่ทุกสายพันธุ์ ก็จะพักตัว ถ้าเราแต่งกิ่งสางกอและมีการให้น้ำในช่วงนี้ ไม่เกินเดือนมกราคม มกรากุมภาเนี่ยไผ่ก็จะออกหน่อตลอดไปจนถึงหน้าฝนเลย นี่คือเทคนิคง่ายๆในการวางแผนที่จะทำหน่อไม้นอกฤดู ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สงสัยนะครับ ว่าเราจะตัดต้นตอเก่าหรือ ต้นแม่เก่าที่เราเอามาปลูกเนี่ยออกช่วงไหน ก็ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ รับรองไผ่ออกหน่อไวไม่ผิดหวัง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ